เจริญพรท่านผู้ชม วันนี้จะนำท่าน มาชมบรรยากาศการติดตั้งระบบเสียงประชาสัมพันธ์ในรถพ่วงข้าง มอบให้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าทองใหม่
ใจเย็นไว้สาเว้าหยังออกมา โตบ่นอ
ด้วยนะครับ นี่คือเครื่องขยายเสียง ที่กำลัง ตั้งใจว่าจะติดตั้งในรถพ่วงข้างหรือว่าในรถเครื่องนะครับ เพื่อประชาสัมพันธ์ นะฮะมอบให้รพ.สต.ท่าทองใหม่ได้ประชาสัมพันธ์ ข่าวแล้วก็สาระ ข้อมูล แก่ประชาชนในเขตพื้นที่รับผิดชอบครับ ตอนนี้กำลังทดลองระบบอยู่นะครับ FM ค่อนข้างจะดีนะครับ รับได้ดีใช้ได้เลยครับ ยังไม่ลองแค่บลูทูธเท่านั้นเอง ส่วนอื่นรายการอื่นก็โอเคหมดแล้วนะครับ ลองหมดแล้ว แต่ทั้งที่ลองดูแล้ว ค่อนข้างจะโอเคนะครับ FM ก็รับได้ USB ก็มีให้เสียบนะครับ แล้วก็สามารถเสียบการ์ด บรรจุ ข้อมูลดิจิตอล MP3 ใส่เข้าไปหรือจะเข้าทางนี้ก็ได้นะครับ นี่คือที่เราเตรียมการเอาไว้เพื่อติดตั้งใน รถพ่วงข้างหรือว่ารถเครื่องนะครับ ขนาดเล็ก ที่เป็นพ่วงข้างสามารถเข้าตรอกซอกซอยต่างๆ เนื่องจากว่า ท่าทองใหม่เนี่ย มีหลายพื้นที่ที่รถใหญ่เข้าไม่ได้ แต่รถพ่วงข้างสามารถเข้าได้ จึงจะติดตั้งในรถพ่วงข้างตามที่ท่านผอ.นะครับ แนะนำมาว่าอยากจะให้ติดตั้งในรถพ่วงข้างด้วย เพราะพ่วงข้างนี้ได้ใช้เยอะ สามารถเข้าตรอกซอกซอยต่างๆ ในพื้นที่เราได้เพื่อประชาสัมพันธ์ เพราะที่ผ่านมาเนี่ย หมอก็ดีพยาบาลของเราก็ดีรวมทั้งนักวิชาการสาธารณสุขก็ดี หรือว่าอสม.ของเราก็ดีก็ใช้รถพ่วงข้าง ของรพ.สต.ท่าทองใหม่เราเนี่ยในการประชาสัมพันธ์ เยอะไม่ต่างจาก รถ ประชาสัมพันธ์คันใหญ่ แต่ว่ารายการนี้เป็นครั้งแรกของอาตมาเหมือนกันที่จะติดตั้ง ระบบเสียงในรถพ่วงข้างครับในปกติติดตั้งในรถยนต์ในวัดใน งานใหญ่งานภาคสนามหรือว่าในอาคารสถานที่ ในห้องประชุมอาตมา เคยทั้งหมดแต่ว่ารายการที่ จะติดตั้งในรถพ่วงข้างนี้เป็นครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับในชีวิต แล้วก็หาคำปรึกษาจากผู้ปรึกษาต่างๆไม่ได้เหมือนกัน ไปอ่านเจอในเน็ตก็เลยสั่งซื้อมาครับเพื่อติดตั้งในรถพ่วงข้างแล้วก็ลองดูครับว่ามันจะได้ผลออกหัวออกก้อย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเพื่อประโยชน์ส่วนรวมครับประโยชน์สาธารณะเพื่อช่วยหมอให้หมอช่วย เหลือประชาชนช่วยเหลือญาติโยมของเราช่วยเหลือประเทศชาติของเรา เพื่อ ร่วมกันผ่าวิกฤต ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้วิกฤตโควิดนะครับท่านผู้ชมครับ การประชาสัมพันธ์เนี่ยเป็นตัวแปรสำคัญที่สุดที่จะ ทำให้ประชาชน ตื่นตัวที่จะมาเข้ารับบริการฉีดวัคซีนครับ แล้วก็ประชาสัมพันธ์เรื่องต่างๆเช่น การแก้ปัญหาเรื่องไข้เลือดออกก็ดีเรื่องต่างๆก็ดีนะครับ การประชาสัมพันธ์ทำความเข้าใจเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญถ้าประชาชนให้เรื่องราวข้อมูลต่างๆแล้วเนี่ย อะไรต่างๆมันก็ไม่ยากจนเกินไปครับมาครบชุดเลยทั้งลำโพง2ดอก ตามข้อมูลที่ปรากฏในข้างกล่องนะครับ แล้วเครื่องเสียงเครื่องนี้สามารถใช้ได้ทั้ง ไฟฟ้าและก็ไฟ 12 โวลต์นะครับ มีสายไฟ มาให้ด้วยนะครับสายไฟมีให้พร้อม สายลำโพงมีให้พร้อมแล้วก็ตัวบลูทูธมีให้พร้อม แล้วก็ไมค์มีให้ด้วยนะครับมีไมค์ให้ด้วย1ตัวนะฮะเครื่อง1ตัว ที่ฟังก์ชันแยกกันระหว่างไมค์แล้วก็อุปกรณ์อื่นพ่วงกันนะครับ
เริ่มทำการติดตั้งครับช่างนันกำลังเจาะเพื่อยึดดอกลำโพง ห่อนเข้ากับ รถพ่วงข้างครับ ในมุมที่กำหนดเอาไว้ ส่วนอาตมาก็ ทำการต่อสายสัญญาณต่างๆ ให้ยาวนะครับ พร้อมกับ ใช้ท่อหดนะครับเพื่อป้องกันน้ำเข้าด้วย แล้วก็ให้อยู่ใช้งานได้นานๆนะครับท่านผู้ชมครับทำให้ดีที่สุด เพื่อบ้านของเราชุมชนของเรา และให้หมอของเราทำงานสะดวกมากขึ้น ช่างนันก็กำลัง ติดตั้ง ดอกลำโพง เข้ากับหลังคา รถพ่วงข้างนะครับ ในจุดที่กำหนดเอาไว้ส่วนอาตมาก็ต่อสาย ต่างๆทำงานแข่งเวลาครับเพื่อที่จะได้ ทัน ให้หมอให้พยาบาลแล้วก็ให้อสม.ของเราเนี่ยได้ไปประชาสัมพันธ์ รณรงค์ให้ญาติโยมสาธุชนมาฉีดวัคซีนกัน ในระยะเวลาอันใกล้นี้นะครับ
ติดตุงเหมือน
ตลาด
โอ้ยเลือด หมดไปแล้วซีซี
ฮะ
อะไร
เคเคนะ
อะไร
มาถ้าไว้ตรงกลางลำมัน
มิส ซูมิ
มิตซูบิชิไหม
มิ โล ดังเลย
ถึงแม้จะเป็นครั้งแรกที่ติดตั้งระบบเสียงใน รถพ่วงข้างนะครับ แต่เราก็ทำอย่างเต็มที่ ให้มั่นคงแข็งแรงเพื่อให้ หมอพยาบาล และบุคลากรสาธารณสุข ได้ใช้งานอย่างเต็มที่ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด เพื่อช่วยญาติโยมของเราประเทศชาติของเราชุมชนของเรา เพื่อนร่วมชาติของเรา อะไรที่ไม่เหนือบ่ากว่าแรงพอที่เราจะ หยิบยื่นหรือช่วยได้เราซึ่งเป็นกองหลัง ก็ควรจะช่วยครับ เพื่อให้หมอพยาบาลบุคลากรสาธารณสุขซึ่งเป็นทัพหน้าทำงาน ได้อย่างสะดวกในการสู้กับภัยโควิดและภัยต่อสุขภาพ ของเพื่อนร่วมชาติของเราครับ พระเดชพระคุณพระเทพพิพัฒนาภรณ์ท่านได้กล่าวเอาไว้ว่าคนที่มาหาเราส่วนใหญ่มักจะมีปัญหา มีความไม่สบายใจต้องการที่พึ่ง เราควรหยิบยื่นกำลังใจให้กับเขา เราเป็นพระสงฆ์เราได้รับการบำรุงจากญาติโยมมาตลอด อย่าเคยชินกับการเป็นผู้รับเพียงอย่างเดียว ถ้าเขาเดือดร้อนมาสิ่งใดไม่เหนือบ่ากว่าแรง ช่วยเหลือกันได้ก็ควรช่วยเหลือกันไป การที่เราให้เขาไม่ใช่เพราะเรามีมาก แต่เพราะเรารู้ว่าไม่มีมันรู้สึกอย่างไร ไม่ใช่เพราะเราร่ำรวยแต่เพราะเรารู้ ว่าคำว่าพอสะกดอย่างไร คนลำบากกว่าเราในสังคมยังมีอีกเยอะ นี่ก็คือ อมตะวาจาของพระเดชพระคุณ ท่านได้ฝากเอาไว้ครับ ในภารกิจครั้งนี้ได้รับกำลัง ช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดียิ่งจากช่างนัน คุณณัฐวุฒิเพชรมณีแห่งร้านเพชรมณีการช่างตำบลท่าทองใหม่ ซึ่งเป็นช่างอาสาสมัครมาช่วยศาสนกิจ อย่างไม่เห็นแก่ เหน็ดแก่เหนื่อยและไม่เห็นแก่อามิสสินจ้างครับก็ขอโมทนาไว้ณที่นี้ครับ ไม่ใช่ว่าช่วยเฉพาะครั้งนี้นะครับท่านผู้ชมช่วยมานานมากนะครับหลายปี นะเป็นประโยชน์ส่วนรวมแกก็ช่วยอย่างเต็มที่ครับ เครื่องออกเชื่อมโลหะเครื่องนี้นะครับอาตมาซื้อมาราคาไม่สูงนักพอได้ใช้ได้นะครับในงาน ในวัดนะครับพอได้ใช้ ซ่อมแซมนู่นนิดๆหน่อยๆได้นะครับ ความจริงก็อยากได้ของที่แรงและดีกว่านี้ครับแต่งบประมาณไม่พอครับ ก็เลยซื้อตามกำลัง ที่พอจะ ซื้อได้นะครับ เมื่อเครื่องมือพร้อมนะครับ เราต้องการทำอะไรญาติโยมผ่านไปมาก็จะได้ขอแรงให้ช่วยกัน ปกติช่างนันจะนำ เครื่องออกเชื่อมโลหะและเครื่องมือช่างมาเองแต่งานนี้อาตมาบอกว่าไม่ต้องเอามา ทีมงานกำลังเตรียม ออกเชื่อมติดกับ โครง รถพ่วงข้างนะครับ ที่เห็นเสื้อขาวๆก็คือ พี่ชื่น หรือว่า Hotel Sierra 8 Mike Oscar นะครับนักวิทยุสมัครเล่นจังหวัดสุราษฎร์ธานี ผ่านเข้ามาเจอ จึงถือโอกาสมาช่วยงานภารกิจในครั้งนี้ด้วยน้ำใจนะครับก็ขอโมทนาขอบคุณวันนาทีนี้เช่นเดียวกัน ต่อสาย ชุดต่างๆให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ต่อ สาย ไฟ เข้ากับแบตเตอรี่รถเครื่องนะครับ 12 โวลต์แอมป์ไม่เยอะนะครับ เป็นห่วงเหมือนกันว่าไฟจะไม่พอจึงเน้นกับผู้ใช้ ว่า ทุกครั้งที่ใช้งานอย่าลืมสตาร์ทรถเครื่องไว้ด้วยนะครับสตาร์ทรถไว้ด้วย เพื่อจะได้มีพลังงานไว้ตลอดเวลานะครับ ใจจริงอาตมาก็อยากจะเพิ่มแบตเตอรี่ให้อีกหนึ่งลูกแต่ว่างบประมาณหมดแค่นี้จริงๆครับ อ้าวเมื่อเสร็จแล้วก็มาลอง ระบบดูครับ
มาฉีดวัคซีนกันเถอะป้องกันโรคร้ายฉีดวัคซีนมันดีแน่แน่ป้องกันดีกว่าแก้แย่แล้วแก้บ่ได้ มาเถิดประชาชนคนไทยทุกคนพร้อมใจฉีดวัคซีนเถิด ป้องกันโรคโควิด-19 เจ้าหน้าที่สาธารณสุข อสมผู้นำชุมชนผู้ใหญ่บ้าน โควิดเป็นโรคระบาดทำให้คนในชาติหลายประเทศต้องป่วยตาย หลายคนหวาดกลัวบอกกล้าออกไปไสต้องสวมหน้ากากอนามัยไว้ตลอดวัน ทางรอดจากโรคโควิด ต้องรักษาชีวิตสร้างภูมิคุ้มกัน จะปกติในชีวิตประจำวัน เมื่อภูมิคุ้มกันเรามีมากพอ แล้วเราสิได้เลาะมาฉีดวัคซีนกันเถาะป้องกันโรคร้าย ฉีดวัคซีนนั้นดีแน่แน่ป้องกันดีกว่าแก้แย่แล้วแก้บ่ได้ มาเถิดประชาชนคนไทย ทุกคนพร้อมใจฉีดวัคซีนเถอะเอ่ยมาเถิดประชาชนคนไทย ทุกคนพร้อมใจฉีดวัคซีนเถอะเอ่ย
ท่านผู้ชมครับ ทั้งหมดนั้นคือบรรยากาศการซื้อระบบเสียงครบชุด มาติดตั้งในรถพ่วงข้างมอบให้ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าทองใหม่ อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อใช้ในราชการ ขออนุโมทนา ช่างนันณัฐวุฒิเพชรมณีแห่งร้านเพชรมณีการช่างตำบลท่าทองใหม่ พี่ชื่น โฮเทลเซลาเอตไมออสการ์นักวิทยุสมัครเล่นสุราษฎร์ธานี น้องฟาอิด และชีปะขาวหนู ที่ช่วยภารกิจในครั้งนี้ และขออนุโมทนาทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอเจริญพร